สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุคน มื้อนี้ก็ขีมาให้แนวทางรัฐบาลไทยของเซียนกรุงเทพ วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกหก ก็มาเริ่มกันเลยเนาะท่านผู้ชม บ่การเสียเวลา วันที่สามสิบเอ็ด สองห้าหกหก เพิ่นให้มาเต็มชุด เต็มชุดก็มีตัวเน้นอยู่เนาะพี่น้อง ตัวเน้นก็มีตัวเน้นก็มีตัวเน้น ชุดเต็มบน เด็กติดเลขวิน หก เจ็ด แปด เลขติดเลขวิน เลขประกบกะ สาม สี่ ห้า ถ้าจับคู่ออกมามันคิดได้เก้าคู่ เก้าชุดเต็มเนาะพี่น้อง บน วิ่ง บนวิ่ง เจ็ด แปด บนวิ่งเจ็ดกับแปด บนวิ่งเจ็ดกับแปด จับคู่ หกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เอ้ย ผิดละ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เบิ่งง่ายเนาะพี่น้องเขียนติดกันแน่เลขเพราะว่าเพิ่นให้ชุดเต็มมาแต่ก็มีตัวเน้น แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เพิ่นก็เน้นให้ ส่วนเลขสองตัวเพิ่นเน้นให้เจ็ดสาม เจ็ดสามเจ็ดห้า อันนี้คือชุดเต็ม แปดสาม แปดห้า ชุดเต็มมีเก้าคู่ แต่ก็มีตัวเน้น บาดนี้ก็มีเลขสามตัวเนาะพี่น้องมีเลขสามตัวนำ ตัวน้อยแน่เนาะพี่น้องเห็นอยู่ดอก เพราะว่าเลขมันบนล่าง บนก็ชุดเต็มล่างก็ชุดเต็ม ส่วนเลขสามตัวเลขสามตัว ห้า เจ็ด สาม ห้า ห้า แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สาม เลขสามตัวที่มีสี่คู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวแอดจะขี่อ่านทวน อีกรอบดอกพี่น้อง ล่าง เลขติดล่างหิมี ห้า หก เจ็ด เลขประกบ สอง สาม สี่ เลขติดล่าง โอ้ เบิ่งไปก็ไล่ตาพี่น้องเดี๋ยวคิดไหม เลขสามตัวกับเลขติดเลขเว้น เป็นบนเป็นล่าง ส่วนจับคู่ เลขวิ่ง ไว้ที่หลังนะพี่น้อง เลขวิ่งไว้เลขจับคู่เลขวิ่งไว้ที่หลัง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หกสอง หกสาม อ้าว หกสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ตัวกัน ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ ล่างวิ่ง ล่างวิ่ง ล่างวิ่งหากับเจ็ด ล่างวิ่งหากับเจ็ดได้พี่น้อง เขียนตัวน้อยแน่ ล่างวิ่งหากับเจ็ด ส่วนตัวล่างเน้นล่าง เน้นล่างก็มี ห้าสอง ห้าสาม เจ็ดสอง เจ็ดสาม นี่แหละพี่น้องตัวเน้น เดี๋ยวแอดสิทวนอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ เลขเพิ่นให้มาชุดเต็มแต่เพิ่นก็เน้นให้คัดให้ เอาพี่น้องชัดเจนดีบ่แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ แนวทางรัฐบาลไทยของเซียนกรุงเทพ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายมื้อนี้กับวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้ว เลขติดเลขวิ่นบนรางของเพิ่นมันสิมีหกเจ็ดแปดเลขประกบก็มีสามสี่ห้า บนวิ่งเจ็ดกับแปด บนวิ่งเจ็ดกับแปด จับคู่ก็มี หกสาม หกสี่หกห้าเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าแปดสามแปดสี่แปดห้า อันนี้เพิ่นให้มาชุดเต็มทั้งบนทั้งล่าง ส่วนตัวเน้นบนก็คือ เจ็ดสามแปดสาม เจ็ดห้าแปดห้าอันนี้เน้นบนส่วนเลขสามตัวก็ห้าเจ็ดสามห้าแปดสามศูนย์เจ็ดสามศูนย์แปดสามนะพี่น้องเลขสามตัว ล่างเลขติดเลขวิ่นห้าหกเจ็ด เลขประกบกับสองสามสี่ จับคู่ก็มีห้าสองห้าสามห้าสี่หกสองหกสามหกสี่ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ ส่วนตัวเน้นก็ห้าสองเจ็ดสองห้าสามเจ็ดเจ็ดสาม ตัวเน้นได้พี่น้อง ล่างวิ่งรูดห้ากับเจ็ด ส่วนตัวกันคือห้าศูนย์เจ็ดศูนย์นะพี่น้องเด้อ ตัวน้อยเนี่ยแคปหน้าจอไว้ครับผมแคปหน้าจอไว้ เอาขอบคุณขอบคุณเสี่ยงเทียบเวลาที่แบ่งปันแนวทางรัฐบาลไทย ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้ว เอามากระจัดขัดกระพานตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งสุขุสุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม